เกษตรยะลา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตมั่นคง สู่เกษตรกรรมยั่งยืน ต้นทุนการผลิตทางด้านการเกษตรที่ลดลง ปริมาณและคุณภาพผลผลิตที่สูงขึ้น ได้รับการรับรองคุณภาพสินค้าเกษตรปลอดภัย สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเกษตรกรภายในชุมชนตำบลบุดีให้เกิดการรวมกลุ่ม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันจัดทำปัจจัยการผลิต และร่วมจัดการการตลาด เพื่อนำไปสู่การลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต มีการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ สามารถเพิ่มโอกาสและขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตร ภายใต้การสนับสนุนและบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลา ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายครัวเรือน ข้อมูลพื้นที่ปลูกพืชรายสินค้า จัดทำแผนที่ความเหมาะสมต่อการปลูกพืช จัดทำแผนที่แสดงการใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชน เพื่อใช้ประกอบในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรระดับตำบล ในเวทีการประชุมเพื่อบริหาร ซึ่งเป็นการประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน ทีมเยี่ยมเยียนได้ดำเนินการเยี่ยมเยียนเกษตรกรตามที่ได้นัดหมาย ณ จุดนัดพบ คือแปลงส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ แปลงส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ สำนักงานเกษตรอำเภอได้มอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร โดยเป็นการบูรณาการงบประมาณจากแผนงานโครงการ สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา และสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ดำเนินการนำองค์ประกอบของระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มาใช้เป็นกลไกในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ โดยเฉพาะองค์ประกอบ Visiting ทำให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าถึงมวลชนที่เป็นเกษตรกรอย่างใกล้ชิด สามารถส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้อย่างดี และสามารถรับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเกษตรในพื้นที่ อาทิ ปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืช ปัญหาภัยแล้ง เป็นต้น